พระอภิธัมมัตถสังคหะ ปริเฉทที่หก รูปสังคหวิภาค ในหมวดที่เกี่ยวกับประเภทแห่งรูปที่เกิดจากสมุฏฐานต่างๆ และต่อด้วยเรื่องคาถาประมวลรูปในรูปสมุฏฐานใน
เอาละครับต่อเลยนะครับ หน้าหกสิบแปด ท่านอาจารย์กล่าวว่าลักษณะรูปทั้งหลายย่อมไม่เกิดแม้จากสมุฏฐานไหนๆคงจะจำกันได้นะครับลักษณะรูป ลักษณะที่ เกิดลักษณะที่ค่ำคร่าและลักษณะที่ไม่เที่ยงคือหมดไป อุปจยะสันตติชรตาอนิจจตา อุปจยะ ถ้าจะอีกทีก็ได้นะครับ เพราะว่ายัง เราไม่ใช่เด็กๆเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อายุก็ล่วงเลยมานาน โอกาสที่เรียนแล้วแล้วตอนต่อมาอันตรธานลืมเลือนนั้นย่อมมีได้โดยง่าย ต้องคอยย้ำกันอยู่บ่อยๆอย่างนี้แหละ ลักษณะรูป อุปจยะสันตติชารตาอนิจจตาอุปจยะนั่นก็หมายถึงว่า รูป ก่อตัวขึ้นมา ผุดโผล่ขึ้นมานั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่มี นับว่ามีขึ้นก็เพราะมีอาการนี้คือการผุดโผล่ขึ้นมา ตรงนี้เป็นลักษณะอย่างหนึ่งเรียกว่าอุปจยะ และไอ้ความผุดโผล่นั้นขึ้นมา มันเป็นการสืบต่อรูปก่อนหน้านี้ที่ดับไปแล้วเพราะฉะนั้นได้อีกชื่อหนึ่งว่าสันตติ อุปจยะสันตติเป็นอันเดียวกันเพราะฉะนั้นบางตำราที่เขียน เผยแผ่กันอยู่ในเวลานี้ทำให้เป็นคนละอย่างนั้นขอให้ทราบว่าไม่ถูกต้อง เพราะ ท่านพูดไว้ชัดเจนว่าอุปจยะอันไหนสันตติก็อันนั้นสันตติอันไหนอุปจยะก็อันนั้น ได้ชื่อทั้งสอง ถ้าไม่เพ่งถึงความดับไปแห่งรูปที่มีก่อนหน้าก็เรียกว่าอุปจยะ ถ้าพูดถึงความสัมพันธ์กับรูปที่เกิดก่อนหน้าเกี่ยวกับว่ารูปที่เกิดก่อนหน้าดับไปแล้ว รูปนั้นก็ยังไม่ขาดสายยังมีต่อไปอีก เพ่งถึงจุดนี้เป็นสำคัญก็เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสันตติที่แปลว่าสืบต่อ หลังจากนั้นก็บ่ายไปหาความดับ ระยะที่ยังไม่ดับ แต่ว่าดำเนินไปเรื่อยๆเพื่อถึงความดับตรงนี้เขาเรียกว่าชรตา ความค่ำคร่า ชรานั่นแหละ ทำเป็นเล่นไป ชั่วขณะที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และก็ดับไปแค่นี้ก็มีชราได้แล้ว ก็เรียกว่าชราปกปิดคือไม่ปรากฏให้เห็น ภาวะที่ชราชัดเจนผมงอกฟันหักผิวหนังเหี่ยวย่นอะไรทำนองนั้น ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นชราที่เรียกว่าชราปรากฏ อันนี้มันปกปิดมันไม่ปรากฏ ส่วนระยะเวลาที่เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเท่านั้นเองตรงตั้งอยู่นั่นเอง เรียกว่าชรตาเพราะว่าบ่ายหน้าไปหาความดับ เช่น เราแก่เราเฒ่าเห็นไหมก็เรียกว่าชรา ก็เป็นเครื่องเป็นสัญลักษณ์ว่าต่อไป เธอก็จะต้องไปพบกับมัจจุคือความตาย อ่า แล้วก็ในที่สุดก็มาไอ้ตรง นี้ก็เป็นอาการหนึ่งเรียกเสียว่าชรตา ในที่สุดก็ถึงความ ดับไป ปราดไปหมดไปสิ้นกันไป ตรงนี้ก็เป็นอาการหนึ่งเรียกว่าอนิจจตา เพราะฉะนั้น ลักษณะรูปจึงมีสี่อย่างที่ว่านี้ อุปจยะสันตติชรตาอนิจจตานะครับ ท่านบอกว่าไม่เกิดจากสมุฏฐานไหนๆไม่ว่ากรรมจิตอุตุอาหาร ก็เพราะความเป็นเพียงลักษณะรูปของรูปที่กำลังเกิดเป็นอยู่เป็นต้นเท่านั้นคือไม่มีอะไรพิเศษ เป็นเพียงอาการที่เกิดลักษณะที่เกิดเป็นต้นนั้นเท่านั้นเอง คือเป็นเพียงลักษณะที่กำลังเกิดอยู่เป็นเพียงลักษณะที่สืบต่อเป็นเพียงลักษณะที่คร่ำคร่า เป็นเพียงลักษณะที่แตกดับไปแห่งรูปที่ตั้งขึ้นจากสมุฏฐานนั้นๆนี่เป็นอย่างนี้รูปได้สมุฏฐานแล้วก็เกิดขึ้น มีแล้วรูปนะ ทีนี้พอมีรูปอาการเหล่านี้ก็เข้าสมทบ จะว่าอาการนี้เกิดจากสมุฏฐานไหนได้ยังไง เหมือนอย่าง เราเกิดจาก ผู้ให้กำเนิดเรานะอามารดาบิดาเรา นะแล้วอย่างนี้ยังมาบอกว่าเราเกิดจากคนอื่นคนนั้นคนนี้ได้ยังไงอีกล่ะนะเรามีขึ้นมาแล้วจากบุคคลสองคน นี้นะครับ นอกจากว่าจะไม่เกิดจากใครไปเลยเป็นโอปปาติกาสังเสทชาอะไรไปเลยอย่างนั้นก็ว่าไปอย่างนะ ความว่าเมื่อมีสมุฏฐานรูปก็ตั้งขึ้นเมื่อรูปตั้งขึ้นลักษณะเหล่านี้ก็ปรากฏ คือมีรูปแล้วนะครับรูปปรากฏจากสมุฏฐานใดสมุฏฐานหนึ่งขึ้นมาแล้วต่างหาก ลักษณะนี้จึงปรากฏให้เห็น เป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะรูปทั้งหลายจึงไม่อาจกล่าวได้ว่าเกิดจากสมุฏฐาน นั้นๆได้สมุฏฐาน กรรมก็เกิดขึ้นมาพอเกิดขึ้นมาเอาลักษณะพวกนี้ก็ปรากฏ นี่ตรงนี้ คือนะคือเพิ่งผุดโผล่ขึ้นมาอันนี้อุปัจจยะหรือว่าสันตติต่อจากนั้น ยังไม่ดับแต่ก้าวไปหาความดับก็ชรตาไอ้ตรงดับนั่นก็ เป็น อนิจจตาเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้เกิดจากสมุฏฐานไหนไหนเลย ก็รูปธรรมทั้งหลายมีจักขุเป็นต้นตั้งขึ้นจากสมุฏฐานนั้นๆแล้วก็ย่อมกล่าวถึงความเกิดขึ้นแห่งรูปเหล่านั้นได้ทีเดียวว่าความเกิดขึ้นแห่งจักขุ เป็นต้น ก็ถ้าหากว่าลักษณะรูปเหล่านี้ตั้งขึ้นจากสมุฏฐานทั้งหลายได้ ไซตรงขณะอุปัจจยะหรือสันตติก็ย่อมกล่าวได้อย่างนั้นเหมือนกันว่าความเกิดขึ้นแห่งความเกิดมันก็วุ่น ความเกิดขึ้นแห่งความเกิดเพราะว่าความเกิดขึ้นนะเขากล่าวถึงว่าสิ่งนี้ มันมีสมุฏฐานแล้วก็เกิดขึ้น ทีนี้ความเกิดไอ้อุปัจจยะคืออะไรคือความเกิดขึ้นถ้าความเกิดขึ้นมีสมุฏฐานก็ต้องกล่าวว่าความเกิดขึ้นแห่งความเกิดขึ้น <laughs> มันไม่ได้นะ เพราะอุปัจจยะเป็นความเกิดขึ้นแห่งรูปที่ก่อตัวครั้งแรกแม้สันตติก็เป็นความเกิดขึ้นแห่งรูปที่สืบต่อ ซึ่งความจริงบุคคลไม่อาจกล่าวอย่างนั้นได้เลยก็ถ้าหากความเกิดแม้เหล่านั้นก็ยังมีความเกิดอีกก็จะต้องมีความเกิดแห่งความเกิดเหล่านั้นต่อไปอีกอย่างหาที่สุดมิได้ แม้เกี่ยวกับชรตาและอนิจจตาก็อย่างนั้นเหมือนกันคือจะต้องมีความแก่แห่งความแก่ความแตกดับแห่งความแตกดับ สืบต่อกันไปอย่างหาที่สุดมิได้ทำนองเดียวกันนั้น เพราะเหตุนั้นท่านอาจารย์จึงทำการปฏิเสธว่าลักษณะรูปเหล่านี้ไม่เกิดจากสมุฏฐานไหนๆส่วนการที่มีพระบาลีปรากฏอยู่อย่างนี้ว่าชาติภิกขเวสังขตา ปฏิจจสมุปปนนาชรามรณังสังขตังปฏิจจสมุปปนัง แปลว่าดูกระภิกษุทั้งหลายชาติความเกิดเป็นสังขตะอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชราความแก่มรณะความตายเป็นสังขตะอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้นั้น พึงทราบว่าตรัสไว้หมายจะให้ทราบว่าแม้ชาติก็เป็นสังขตะเกี่ยวกับว่ามีอยู่ ประสงค์เอาประเด็นอื่นนะ เดี๋ยวจะเข้าใจว่า ชาติความเกิดเป็นอสังขตะไป นะต้องบอกว่ามันก็เป็นสังขตะเพราะว่าเป็นอาการของสังขตธรรม ก็ต้องเนื่องอยู่กับ ความเป็นสังขตะ ปรากฏอยู่แก่ธรรมที่มีปัจจัยนั้น ทำให้เกิดขึ้นเป็นของอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น ชาติเป็นต้นนี้ย่อมปรากฏเมื่อธรรมนั้นๆได้ปัจจัยเกิดขึ้นชะนี้แล อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสมุฏฐานที่ตรัสยันนั้นเกี่ยวกับว่าจะทรงชี้ให้เห็นว่าชาติความเกิด ก็นับเนื่องอยู่ในสิ่งที่ปัจจัยมัน ทำให้เป็นไป เพราะถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยทำให้เป็นไปก็ไม่มีความเกิด จริงไหมล่ะครับ มีความเกิดขึ้นมาเพราะว่าปัจจัยมันสมทบกัน ธรรมนั้นๆจึงเกิดขึ้น นะแต่ตัวเกิดเองไม่ได้เกิดจากสมุฏฐานไหนๆตัวรูปอันเป็นที่รับรองแห่งความเกิดนั้นต่างหากนะมีสมุฏฐาน เอาก็จริงๆอ่ะนะ ชาติเป็นความเกิดผู้เกิดมันมีนะคือใคร อุปาทานขันธ์นั่นเป็นผู้เกิด ชาตินะคือความเกิดของอุปาทานขันธ์ เพราะฉะนั้นชาตินั้นไม่ได้มีปัจจัยทำให้เกิดหรอกนะอุปาทานขันธ์น่ะเป็นตัวมีปัจจัยทำให้เกิด เพียงแต่ว่าความเกิดหรือชาติเนี่ยเนื่องอยู่กับอุปาทานขันธ์ เมื่ออุปาทานขันธ์เป็นสังขตธรรมชาตินี้เป็นอสังขตะไปได้ยังไง นะก็นับเนื่องในสังขตะ เป็นเรื่องธรรมดาที่สุดคิดมากไปได้ ชาตินี้นะเป็นต้นนี้ย่อมปรากฏเมื่อธรรมนั้นๆได้ปัจจัยเกิดขึ้นชะนี้เล ต่อไปก็เป็นคาถา
บาลีนี้มาเปรียบเทียบว่า ลักขณะทั้งสี่ก็เหมือนกับ
อ่าก็ เพื่อที่จะ กันความเข้าใจ รู้คำทักท้วงของบางคนถ้าหากว่าชาติ อะไรนะอุปจยสันตติไม่ได้เกิดจากสมุฏฐานไหนๆ จะมีพระบาลีนี้ขึ้นมาได้ยังไง เพราะบอกว่าชาติอาศัยปัจจัยเกิดขึ้นนะก็ต้องมีสมุฏฐานสิแหอย่างนี้ ความจริงไม่ใช่อย่างนั้นประสงค์ที่จะเห็นว่าแม้ชาติไม่ใช่อสังขตะ เป็นไปเนื่องกับสังขตะก็นับว่าเป็นสังขตธรรม เท่านั้นเอง คาถาประมวลรูปในรูปสมุฏฐานใน อัฏฐารสะปนรสะเตระสะทวาทสาติจะเป็นต้นนะแปลว่ารูปทั้งหลายคือรูปสิบแปดรูปสิบห้ารูปสิบสามและรูปสิบสอง เป็นรูปที่เกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหารตามลำดับ เป็นความจริงว่าทรงประกาศไว้แล้วว่าลักษณะรูปทั้งหลายย่อมไม่เกิดจากปัจจัยไหนๆเพราะเป็นสภาพของรูปที่กำลังเกิดอยู่เป็นต้นแต่อย่างเดียว อธิบายไปเลยก็แล้วกันนะครับ อธิบายคาถาประมวลรูปในรูปสมุฏฐานใน คำว่าตามลำดับนะที่บอกว่าเกิดรูปสิบแปด สิบห้าเป็นต้นเกิดจากกรรมเป็นต้นตามลำดับนะคืออย่างนี้นะ รูปที่เกิดจากกรรมมีสิบแปด รูปที่เกิดจากจิตมีสิบห้า รูปที่เกิดจากอุตุมีสิบสามรูปที่เกิดจากอาหารมีสิบสอง รูปที่เกิดจากกรรมโดยส่วนเดียวมีเก้าอย่างมีปสาทรูปเป็นต้น ก็เรียกว่าเอกันตะกัมมชรูป ดังได้กล่าวแล้ว ก็แต่ว่ารูปเก้าอย่าง คืออวินิโพครูปแปดและปริเฉทรูปหนึ่ง เป็นรูปที่เกิดจากสมุฏฐานได้ทั้งสี่สมุฏฐาน นะครับไอ้เก้าอย่างที่เหลือเก้าอย่างทีแรก มีประสาทห้าเป็นต้นนะเก้าอย่างหลังคืออวินิโพครูปแปดกับปริเฉทรูป เป็นรูปที่เกิดจากสมุฏฐานได้ทั้งสี่สมุฏฐานรวมทั้งกรรมนี้ เพราะฉะนั้นจึงรวมจำนวนรูปที่เกิดจากกรรมทั้งที่แน่นอนทั้งที่ไม่แน่นอนได้สิบแปดไง เวลาจักขุประสาท เกิด นะหาได้เกิดตามลำพังจักขุประสาทไม่ ต้องเกิดร่วมกับ ปริไออวินิโพครูปแปด และก็อะไรอีกอ่ะ อ่าแล้วก็ชีวิตอีกอ่ะที่คอยบริบาลรักษา และอีกอย่างก็คือว่า เวลาเกิดเป็นกลุ่มกลุ่มหลายกลุ่มก็ต้องมีปริเฉทรูป เพราะฉะนั้น รูปเก้าอย่างที่ร่วมสมทบกับจักขุประสาท ก็นับว่าเป็นอะไรเป็น รูปที่เกิดจากกรรมทั้งสิ้น รูปที่เกิดจากกรรมทั้งสิ้น แม้เกี่ยวกับโสโสตประสาทประสาทหูก็อย่างนี้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเกิดจากกรรมแน่นอน เอกันตะมีเก้ารูปคือ ปสาทรูปห้า ชีวิตรูปหนึ่ง แล้วก็ภาวะรูปสองหทัยรูปอีกหนึ่ง ครบหรือยัง อ่าครบเก้านะ นะและก็เป็นสิบแปดพร้อมทั้งอวินิโพครูปแปดและก็ปัจจิริเฉทรูป อีกหนึ่งนะครับ เก้ารูปมาสมทบกับเก้ารูปที่ พวกนั้นนะครับ ไม่มีการนับซ้ำอวินิโพครูปกับปริเฉทรูปก็นับแค่นี้นะครับ ความจริงเป็นอย่างนี้รูปที่เกิดจากกรรม เวลาจักขุประสาทเกิดขึ้น ในเวลานั้นมีอวินิโพครูปแปดชีวิต แล้วก็ อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวก่อนครบแล้วใช่ไหมอวินิโพครูปแปด จักขุประสาทหนึ่ง อวินิโพครูปแปด แล้วก็ชีวิตอย่างนี้นะกลุ่มนั้นในกลุ่มนะครับ แล้วมันก็เกิดหลายกลุ่ม หลายกลุ่ม ระหว่างแต่ละกลุ่มก็มีปริเฉทรูป เพราะฉะนั้น ถ้าจะว่าโดยประการทั้งปวงนะครับจักขุประสาทนะนะ กลุ่มรูปที่เกิดจากจักขุประสาท เรียกว่ารูปที่เกิดจากกรรมในเวลานั้นจะต้องนับปริเฉทรูปด้วยไม่ใช่เฉพาะที่เกิดในกลาป เท่านั้นเมื่อมันเกิดที่มันหลายกลาปเนี่ยนะ ก็ต้องนับปริเฉทรูปด้วย เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันยังมีอย่างอื่นอีกนี่โสตประสาทอีกก็นับทำนองเดียวกัน กานะประสาทก็นับทำนองเดียวกัน ทีนี้ทำไมรวมอย่างนี้นะมันก็เยินเยอะ สิบรูปจากขุ ประสาทรูป มีแต่ประสาทรูปเป็นประธานสิบรูปมีโสตประสาทรูปเป็นประธานอย่างนี้แล้วก็มาบอกว่าทั้งหมดนั้นเป็นรูปที่เกิดจากกรรมรวมกันแล้วเยอะแยะไปหมด นะอันไหนซ้ำกันคืออวินิโพครูปแปด กับอะไรนะซ้ำกันอีก ปริเฉทรูปก็ซ้ำกันก็อย่านับซ้ำ นะก็นับเพียงเก้าคืออวินิโพครูปแปดกับปริเฉทรูปหนึ่งเป็นเก้า ที่จริงเก้าที่เกิดจากกรรมก็อย่างเก้าที่เกิดจากจิต เอ้ยเก้าที่เกิดจากที่เกิดพร้อมกับจักขุประสาทก็อย่างเก้าที่เกิดพร้อมกับโสตประสาทเป็นต้นก็อีกอย่างนะครับอย่างนี้เป็นต้น ปวดไปปวดมาปวดหัวเหมือนกัน <laughs> เอาไว้แค่นี้นะครับ ทีนี้ก็ตัดทอนเสีย ไอ้ที่ซ้ำๆกันนับเพียงประการเดียวคือเก้ารูป รวมมาแล้วรูปที่เกิดจากกรรมก็มีสิบแปด รูปที่เกิดจากจิตอย่างเดียวแน่นอนมีสองอย่างคือวิญญัตติรูปสองกายวิญญัตวาจีวิญญัต อยากให้ท่านทั้งหลายวินิจฉัย เรากลับบ้านดึก มีคนในบ้านบอกว่าถ้ากลับแล้วให้กดออดนะแล้วก็จะตื่นขึ้นมาเปิดประตูให้อาศัยสัญญาณเสียงออด บอกว่ากลับมาแล้วเราก็ปฏิบัติตามนั้นมาถึงเออไฟในบ้านมืดสนิทแสดงว่า หมด แล้วนะตอนนี้ก็ค่อนข้างจะดึกบาง ส่วนมากนะบางบ้านดูรายการดึกดึกดื่นดื่นแต่ยังไงก็ต้องมีการหลับการนอนกันบ้าง สมมติเรามาดึกดื่นคน เข้านอนกันหมดแล้วทำยังไงเอาก็ตามที่ตกลงกันไว้กดออด กดออด ดังจะกี่หนก็แล้วแต่นะเราก็ทำตามนั้น อยากและคนนั้นได้ยินเสียงแล้วก็ตื่นขึ้น เสียงที่เขาได้ยินเป็นเสียงที่เกิดจากอุตุหรือเกิดจากจิต เกิดจากอุตุหรือว่าเกิดจากจิต เพราะว่าคนนั้น เอามือไปกดมีความคิดแล้วก็เอามือไปกดก็น่าจะกล่าวว่าเกิดจากจิต แต่ว่าถ้าเกิดจากจิตแล้วทำไมต้องอาศัยออดล่ะ จิตเราก็มีอยู่ตลอดเวลา มันเปล่งมาจากโอษฐ์นะเสียงมันดังมาจากลำโพงอะไรอย่างนี้ นะไม่ได้ออกมาจากปากเราสักหน่อยนะเพราะฉะนั้นจะว่าเกิดจากอุตุก็ได้ เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยเสียงเกิดจากอะไรเสียงสองสมุฏฐาน อุตุก็ได้จิตก็ได้ ตกลงเกิดจากอะไรเสียงเนี่ย นะ มีอุตุเป็นสมุฏฐานอ่า ท่านผู้ใดเห็นด้วยไหม อ่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับ บางท่านก็เห็นด้วยบางท่านส่ายหน้ามาเห็นด้วย แต่ว่าที่เฉยไม่ได้ออกความเห็นนะอย่านึกว่าเป็นมัชฌิมาเป็นกลางนะ นะ นะของท่านนะเป็นอย่างนี้นะครับ มัชฌิมานะคือข้างหนึ่งกามสุขาริการนุโยค กามสุขาริการนุโยคเป็นคำพูดถึงโลภะนั่นเอง ปรนเปลือกามสุข อัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตนให้ลำบากเดือดร้อนอันเป็นอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาเป็นอันพูดถึงโทสะนั่นเอง มัชฌิมาปฏิปทา ไม่คล้องแวะส่วนทั้งสองนั่นมันคืออะไร ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะฉันไม่ปรนเปรอกามสุขขณะเดียวกันฉันก็ ไม่ทรมานตนให้ลำบากถ้าเป็นอย่างนี้นะครับคนส่วนใหญ่เขาก็มัชฌิมากันทั้งนั้น หรือว่าคนเอาละไปปราลบกรรมฐานเข้ากรรมฐานแต่ไม่ปฏิบัติอะไรทั้งนั้นให้ไปอยู่เฉยๆอย่างนี้ อยู่ในที่นั้นก็ไม่ได้ปรนเปรอกามสุข เพราะเขาไม่หิ้วทีวีมาให้ดูอะไรสักหน่อย เป็นสำนักปฏิบัติ อาหารหวานข้าวเขาก็ส่งไปตามสมควร นั้นไม่ได้ปรนเปรอรสชาติอะไรสักหน่อย ก็พูดรวมๆว่าไม่ได้ มุ่งในเรื่องกามสุข แล้วเราก็ไม่ได้ทรมานตนให้ลำบาก ไปอยู่เฉยๆอย่างนั้นก็เป็นอันว่าเราปฏิบัติมัชฌิมา ปฏิปทาใช่ไหมไม่คล้องแวะทั้ง สองส่วนเปล่าเลย อย่าลืมว่า ไม่โลภะก็จริงไม่โทสะก็จริงแต่มันเป็นโมหะก็ได้ ไอ้โมหะไม่ได้กลางไม่ได้เป็นมัชฌิมาอะไรสักหน่อย เพราะมันเป็นมูลของโลภะและโทสะได้ เพราะฉะนั้นถามอะไรแล้วก็ไม่ออกเสียงอย่างนี้นะครับอย่าเข้าใจว่าฉันมัชฌิมา ไอ้ความไม่รับรู้ความไม่รู้เป็นเรื่องของโมหะ โดยนี้ไอ้คนที่ไม่เข้าใจสำนักอะไรต่างๆที่แนะนำคนให้ปฏิบัติเขานึกว่าดีนะ คือทำให้คนไม่รับรู้อะไรเฉยไปหมดกับทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นมันสอนให้คนแนะนำให้คนไม่รู้ไม่รับรู้อะไรตามความเป็นจริง ผิดหลักการพระพุทธศาสนาเอาแต่หลับตาอยู่กับอะไรก็ไม่รู้แล้วว่านั่นดี ไม่ยินดีคือไม่มีโลภะไม่ยินร้ายคือไม่มีโทสะเป็นอุเบกขาเป็นกลางอย่าลืมว่าเราเรียนเรื่องอุเบกขาแล้ว ในวิสุทธิมรรคก็ได้ ว่าอุเบกขามีอยู่สิบอย่าง มีอยู่อย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอัญญานุเบกขาอุเบกขาคือความไม่รู้ ไอ้โมหะนั่นมันเป็นเหตุให้คนอุเบกขาได้นะเป็นกลางได้นะคือไม่รับรู้ และไม่รู้ว่าอย่างเงี้ยนะ บัณฑิตไม่ประสงค์เลยแต่ก็แนะนำสอนให้คนปฏิบัติอยู่อย่างเงี้ย นะไม่โลภะไม่โทสะก็จริงแต่มันโมหะ <laughs> มันเฉยเฉยไม่เห็นรู้อะไรแล้วก็ชื่นชมกันว่าสำนักดีนี้ดีเป็นเหตุให้จิตเรานิ่ง <laughs> คือเฉยไม่รับรู้อะไร บัณฑิต ในพระพุทธศาสนาย่อมเป็นคนฉับไวในเรื่องที่ควรจะรู้ มันเป็นอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ควรจะรู้มีตั้งเยอะแยะมากมายซึ่งรู้แล้วเป็นประโยชน์ปฏิเสธไม่รับรู้ นึกว่าดีนะครับ ทำให้จิตจะสงบอยู่กับลมหายใจเข้าออกอย่านึกว่าเป็นการเจริญอานาปานสตินะ อย่างนี้เป็นวิธีทำจิตให้เฉยเท่านั้น อานาปานสติท่านทั้งหลายก็เรียน ตั้งแต่ต้นแล้วว่าท่านบอกว่าเหมาะแก่คนโมหะจริต ก็โมคนโมหะจริตเนี่ย คือว่าไม่ค่อยจะรับรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้ ในโมหะจริตเป็นอย่างนี้ทีนี้ถ้ามาเจริญอานาปานสติอานาปานสติมีแต่จะกระตุ้นให้คอยรู้ มันเป็นปฏิปักษ์ต่อโมหะ คอยรู้ว่าลมนี้เป็นลมยาว ทีคังวาอัสสะสันโตอย่างนี้นะ เป็นลมหายใจเข้าก่อนหรือว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้านะหายใจเข้าสั้นหรือว่า หายใจเข้ายาว เหมือนกันหรือลมหายใจออกก็เหมือนกันออกสั้นหรือว่าออกยาว คอยสำเนียกรู้อย่างนี้ มันเป็นปฏิปักษ์ต่อจริตของตน จึงเหมาะแก่คนโมหะจริต จริตที่ไม่ดีย่อมปรารถนากรรมฐานที่เป็นปฏิปักษ์ต่อจริต เช่นถ้าคนเป็นคนราคะจริต ชื่นชมยินดีในอารมณ์ทั้งหลายได้ง่ายอารมณ์ที่น่าปรารถนาสำหรับคนราคะจริตก็คืออารมณ์ที่น่าเกลียดเป็นปฏิกูลเพราะพวกนี้ เมื่อเป็นเช่นนี้พวกนี้จึงเหมาะในอันที่จะไปเจริญอสุภกรรมฐาน หรือว่าอาการที่เป็นปฏิกูล ในอัตภาพสามสิบสองอาการอย่างนี้เป็นต้น สำหรับโมหจริตนะเหมาะที่สุดก็คืออานาปานสติคอยกระตุ้นให้รู้ เนี่ยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นท่านไม่นิยมเลยนะ เรื่อง ที่ให้เฉยไปกับนั้น เฉยเฉยไม่รับรู้แต่ถือกันว่าดี ไอ้การไม่ยินดีไม่ยินร้ายไม่รู้ว่ามันดียังไง สมมุติว่า มีคนรักษาอยู่ที่ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีธัญญา เราใครจะอนุเคราะห์เขา เราก็ไปกองทรัพย์สมบัติมากมาย นะบอกว่านี่ ฉันยกให้คุณหมดเลยเพราะว่าฉันจะบวชแล้วฉันจะไม่ครองเพศฆราวาสแล้ว นะเอาไปเถอะเขาก็เฉยไม่เห็นดีใจอะไร พอเป็นอย่างนี้เราก็โกรธโกรธเราก็อาจจะผลุสวาจาออกมาว่าไอ้คนมันไม่รู้จักอะไร นี่มันเงินทองนะเอาไปใช้ได้เฉยเห็นเป็นกองขยะไปได้โง่เง่าสิ้นดีว่างั้น เขาก็เฉยอีก เมื่อก่อนหน้านี้ไม่ยินดีคราวนี้ไม่ยินร้ายแล้วมันดีไหมล่ะ <laughs> เด็กๆก็เหมือนกันนะเปลี่ยนรัฐบาลอะไรเป็นยังไง ไม่มียินดีไม่มียินร้ายเศรษฐกิจจะตกเศรษฐกิจจะดีไม่เห็นมันยินดียินร้ายเด็กอ่อนนอนแบ พญาช้าง เขาตั้งให้เป็นเจ้าคุณพระยา เสวตคชเดชดีหลกอะไรช้างดีใจไหม <laughs> ที่ได้เป็นพญาก็ไม่ดีอีกไม่ดีใจอะไรไม่ยินดีอะไรก็เฉยอีก นะเฉยอย่างนี้ก็คือความไม่รู้นะ และก็สอนให้คนปฏิบัติเพื่อให้เฉยเกี่ยวกับว่าไม่รู้ แล้วกันนี่ตัดหนทางแห่งปัญญาของคนเขาอะ ผมว่าใครเป็นอาจารย์สอนให้คนปฏิบัติอย่างเงี้ยบาปนักหนา นะร้อยร้อยพันพันสำนักในเมืองไทยสอนแต่ให้คนเป็นอย่างนี้ไปหมด คนก็ชอบสิครับมันสบายใจดีไม่ต้องไปรับรู้อะไร หลับตาพริมแล้วมันจะรู้อะไร ไปเห็นอะไรมันก็เห็นแต่ความมืดนะ <laughs> ของพระพุทธเจ้านะมีตาก็ต้องดู เห็นไหมครับรูปังทิสวานะนิมิตตคาหิโหติเป็นต้นเห็นรูปด้วยตาแล้ว ก็ไม่เป็นผู้ถือเอาซึ่งนิมิตไม่เป็นผู้ถือเอาซึ่งอนุพยัญชนะอย่างนี้เป็นต้นมันจึงมีประโยชน์ ท่านบอกไม่ได้บอกอย่างนี้เลยว่าเห็นรูปด้วยตาแล้วรีบหลับตาซะนะไม่มี เห็นแล้วทำยังไงกับการเห็นที่เกิดขึ้นมันมีประโยชน์เขาเรียกว่าสำรวม การเห็นสำรวมการได้ยินอย่างนี้เป็นต้นเป็นต้นสำรวมทวารหก สำรวมได้ทุกทวารแล้วก็จะหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวงเป็นอย่างนี้ ทีนี้ไปปิดตาปิดหูไม่รับรู้อะไรมันจะมีอะไรให้สำรวมล่ะ เพราะความสำรวมมันมันต้องเป็นไปในเวลาที่ตาเห็นในเวลาที่หูได้ยิน นี่ไม่ยอมเห็นไม่ยอมได้ยินไปเที่ยวจดจ่ออยู่กับอะไรไม่รู้ปฏิเสธการรับรู้ ความสำรวมเกิดไม่ได้ ขอถลายออกนอกหน่อย เหมือน นักบวชคนหนึ่ง แกปฏิบัติแบบหลับหูหลับตานะโดยการเข้าฌานปฏิเสธการรับรู้พระพุทธเจ้าเสด็จไปถึงก็รับสั่งถามว่า ท่านทำอย่างนี้เรียกเรียกหมวดธรรมที่ท่านปฏิบัติอย่างนี้ว่าอะไรท่านบอกว่าเขาบอกว่าสำรวม สำรวมของท่านเป็นไฉนคืออย่าดูอย่า